อุ้ยปลากับพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเด้อพบพ้อกับซ่อง ชะนีป่าพี่น้องเอ้ย
มีแต่โตสั่นพอดีปิ้งเนาะ
แม่นโอ้มื้อนี้หมานปลาเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาเมือลาบสู่สร้าง ดงขมื่นกิน
ปลาเข็ง อันนี้
ปลาใหญ่พี่น้อง ตัวปลาใหญ่ พ่อใหญ่จ่อย
ปลาใหญ่
หมานหมานพี่น้อง หมาน หมาน ปลาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ได้ปลาแล้ว พ่อใหญ่ชวนว่าเมือ เมือ เมือว่าซั่นพี่น้อง
เมือ เมือว่าซั่น ยังเอาปลาใส่บ่แล้วก็ได้
แม่น ยังใส่หมูเมือเลย ปลาดุกหางเงี่ยงแล้วเฮ้ย เอาเมือค้างไว้ต้มป่น แซ่บได้ป่นปลาดุก
แม่น
ป่นกินกับผัก
เอาไปกวาดลงแบบนี้เลยเนาะ
เออ ต้องหอยนำ
มีแต่หน่วยเต็มๆ พี่น้อง
หอยก็เอาเมือไว้อ่อม ว้า พ่อใหญ่จ่อย
มีแต่หน่วยเต็มๆ มีแต่หัวใหญ่ๆ อุ้ย อยากกินลาบเทาเด้
แต่สิแซ่บ
เนาะ
แม่น
ลาบเทาเป็นตาสิแซ่บพี่น้องเอ้ย
เทาตอนนี้ยังบ่มีพี่น้อง
สาหร่ายน้ำจืดบ่มีพี่น้องเอ้ย ช่วงยามหน้าแล้งนี่สิยากแน่เนาะ
แม่น
เก็บแล้ว เก็บแล้ว
โอ้ เหี่ยสองหน่วย
เหี่ยไปนั่น โอ้ย ปลากับไปบัดนี้
เอ้า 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 สิแล่นลงน้ำ นี่ชะนีเหยียบไว้พี่น้อง จิบจับ โอ้ ทั้งปลาทั้งหอยพี่น้อง
ทั้งปลาทั้งหอย
อันนั้นใส่กันสองอัน
เกือบเต็มของพี่น้องเลย อุ้ย ตัวนี้หักแล้วบ่หรือยังวะ คือเดียดก็ เฮ้ย ยังบ่ได้หักเลยนี่ เออ ปักแล้วพี่น้องเลยเนี่ย เขาของ
อย่ามันไป ดีแล้วมันเข้าของได้ใส่ง่าเด้ น้องน้ำเด้อน้องนัด อันนี้น้องทั้งลุ่มเพิ่นพี่น้อง
ปวดปวดพี่น้องเลย
ฮะ มันปักน้อยหนึ่งมั้ง บ่เจ็บดอกน้องนัด ปลาซิวบ่ หรือปลาอีหยังนี่ ปลาซิวได้เต้นหยาบๆ อยู่พี่น้อง ปลาซิวกุ้งเต้นหยาบๆ เลย <coughs> พ่อใหญ่จ่อย น้องนัด บ่าวตาย พ่อน้องแก้มบุ๋มมาตึกซอยกันพี่น้องเอ้ย มาตึกหลายคนปานนี่บ่ได้ก็ว่าบ่เป็นเด้เนาะ <coughs> หน้าเพิ่นก็มีหกไฮ่พี่น้องเอ้ย หกไฮ่ดำไปแล้วสองไฮ่ครึ่ง
อุ้ย หิน
ปานนี้พ่อใหญ่แต่งตัวโกเก้ สิพากันเมือแล้วว่าซั่น โอนคำงัวว่าซั่น
คำงัวแล้วเรา
ปะ ปะ ย่าง ย่าง เฮาสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งแม่ลูกสามพี่น้องเอ้ยเป็นลกกาอยู่ทางเทิงพูน ตกกาอยู่เทิงเป็นลกกากับอันผัวกับลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องมันเฮาก็สิได้เมื่อแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ได้เมื่อแล้วกำลังย่างขึ้นจากหน้า นี่ หากระดำหน้าได้หน้าซองให้ เป็นวัดก็พอเป็นวัดคันอยู่ใกล้หมู่กับปิดปากพี่น้องเอ้ยยันหมู่ปิดนั่นหมู่เป็นน้ำ คันอยู่ผู้เดียวกะ เอาออกมาหันใจ <sighs> บ่ไหวพี่น้องเอ้ย เขียดห้องเขียดแตกห้องแอ๊กอยู่ บรรยากาศยามแลงเขียดห้องสนั่นอยู่พี่น้องนี่นะนี่คือยามไห่ยามหน้าอีลีรอนี่แหละ แม่น ถ้ากระดำแล้วซองไห่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ดำซองไห่เข่งบ้าพ่อใหญ่ไปเห็นอย่างเนาะอันขั้นพายพอ <coughs> ฮะ ป้าทางหมดแดงสมา ยำย่างลองมึงดูน้องนัด เพิ่นสิแย่เบิ่งห้างหมดแดงพี่น้องจะว่าไข่วันนี้ห้างนี่
จักมือมันจะไปแหย่มากิน
บ่มันบ่ไข่มันยังบ่แซ่บ โอ้ยมันว่าว ปะปะปะ ห้างหมดแดงว่าว มันบ่มีแล้วนะพี่น้อง ป้าแม่ลูกสาม เพิ่นโลกกะอยู่พวกพี่น้องเอ้ย โห ไปเบิ่งแน่ มื้อนี้เขาก็เอาขนมมาให้เพิ่นกินแล้วแหละ เออ พ่อใหญ่ก็เอามาบ่ สนีก็เอามาพ่อใหญ่ก็เอามาลังอีกพี่น้องเอ้ย <coughs> มาม่าเขาบ่ได้ต้มบ่มากินแบบนี้เลยติ พี่น้องสงสัยเขาเจ้าบ่จักต้มมาจัก เนาะอยากเขาเจ้าบ่รู้จักต้มเนาะ เด็กน้อยนะพี่น้อง <coughs> แม่น แม่น น้องหนักกำลังย่างมาเบิ่ง โอ้เขาเจ้าโลกะอยู่พุ่นแล้วพี่น้อง พ่อกา อันแฟนเราโลกะไว้ได้พี่น้องเอ้ย โลกกุนกุนกุนไว้ไว้ เมียก็เป็นผู้มัด นี่ เพิ่นโลกะโลกมงพอ ขยันได้พี่น้องพอแซวแซวอยู่ อันนอกอันนี้ก่อน มีแต่คนเก่งๆพี่น้องเอ้ยพอ พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นหิวข้าวว่าซั่นหลังจากตึกแฮขึ้นมาได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาต้มมากินต้มปลาหว่างอันแม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นต้มหว่างเที่ยงนี่แหละ น้องต้าก็ยังสีดเบ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นสีดไว้อีกคือเก่าเนาะ ปลาสีดแล้วหอยข้างไว้แบบนี้บ่ ยับย่างเลยพี่น้องเอ้ยเอาเสือกไปหอยแล้วก็ให้มันลอยน้ำไว้ ปลาแต่พี่น้องได้แต่ปลาเลี้ยง
ยับย่างเลย
ปลาโต นั่นน่ะคือได้ปลาหลายแท้ว่า
มีแต่ปลาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
แต่ว่าน้ำที่ลายเลียรอเพื่อสิถือมันเป็นของง่ายเด้อนี่เด้อ
แม่น เบิดมือ <laughs> สองมือมาเผาจากได้ซ้ำนี่ ปลาโท สามพ่อลูก พ่อลูกสามแม่ลูกสามนี่ <coughs> โอ้โดย ลกกายามแลงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ปลาคือลกไว้แท้น่ะ ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้วพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่จ่อยพี่น้อง ทั้งกินทั้งชมวิวชมวิวน้องไปนำพี่น้องเอ้ยโอ้ แม่ลูกหกกำลังแม่ลูกสามกำลังหาบกาไปละพี่น้อง เกิบอันนั้นเด้เกิบลูกเขาเจ้านะ ลูกอันแม่ลูกสามนะเด้เกิบอัน เท่าโลซื้อโลลูกชายโกคนน่ะซื้อโล อายุ11 ปี เฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่เบิดมื้อนี่ ปลาโตโลกะพอกุ่นกุ่นพอ เออ
ต้มปลาเถียง
<coughs> ปลาพี่น้องซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดเวียกแซวแซวอยู่พอ รู้จักความคือหยังนี่ได้ โอ้ ให้หน้าก็ให้บางใหญ่เขาก็เริ่มบริลงไปพี่น้องเอ้ย เขาอยู่ทางเทิงนี่แหละ มันเป็นน้ำคำพี่นะพี่น้องมันออกบอกออกมา ผู้เพิ่นสบายดีเพิ่นนะ พี่น้องเอ้ยพอ ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดห้องอบเบียบอบเบียบอยู่พี่น้องเอ้ย คือยามไห้ยามหน้าอีหลีรอนี่แหละ ตอนนี้กำลังย่างขึ้นเมือพี่น้อง <coughs> เฮาก็สิเมือเลย เมือนี่ค่ำแล้ว ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ยังไล่หยอกกันแซวๆอยู่ แม่ลูกสาม พ่อลูกสาม หลกกล้าซอยพ่อแม่แซวๆพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าก็ฮู้จักความจักความได้ คลิปนี้เฮาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าแหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว ค่ำๆแลงๆเนาะ เฮาก็สิได้เมือบ้านเมือเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว กลางเว็นบัดฮ้อนฮ้อน ค่ำมาบัดสิหนาวๆจักหน่อย สบายดีน้อง เมื่อกี้นี่ว่าสิจบคลิปแล้วแหละ มาคิดได้ว่าเถียงนาเพิ่นน่ะบ่มีไฟพี่น้องเอ้ย ไต้โคมเอา เพราะว่าพ่อน้องแก้มบุ๋มเอาโคมออกมาปาไว้เนาะ ไว้เพิ่นไต้เยือง เวลากินอยู่กินข้าวกินน้ำเนาะ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย